ครับวิธีการใส่ลูกดางครับแบบ เร็วๆตัวนี้เขาก็มัดไว้ครับขาวนี่มัดไว้ อย่าให้มันหลุดแล้วก็ปล่อยขาวนี้ไว้ครับ ส่วนเสียกตัวนี้นะครับ เป็นเสียกขาวล่างที่เราต้องเอามาลอยกับลูกเลยครับ ผมเย็ดให้มึงครับ นี่ครับ ตาตัวเนี้ย ที่เขาจะใส่ลูก นี่ครับเขาเห็ดงอๆนี่ครับเห็นปะเพื่อจะไปกิมตัวนี้ครับนี่ แล้วก็เลื่อนลูกเข้าไปครับแล้วก็แท่งไปข้างไหนหน่อยแล้วก็จะมาปีนครับปีนเพื่อจะเอาสองขางไปให้มันล็อกครับ พอมันล็อกปั๊บครับเขาก็ เนี่ยเข้าไปเลยครับ แบบนี้ครับ มาที่นี่ตัวต่อไปครับพยายามรูดให้มันทีๆกันครับเขาสีมันค่อยอยู่ง่ายเขาไปเอาหลาย ใส่เข้าไปน้อยเดียวเท่านั้นครับก็ได้หลายแล้ว เขาก็มาเลือกเอาว่า เขาจะเอาซ้ำใดครับกาเอาครับ สมมติซ้ำนี่ก็ดึงลงมาเลยครับ ดึงลงมาเลยเห็นครับ แล้วก็มาตีออกมาครับนี่เห็นป่ะ นี่คือตัวสุดท้ายครับเขาก็ดึงเสียกไปลง มันจะเป็นบางๆตัวนี้ครับเขาก็ เอาลูกมาใส่อีก แบบนี้จะไวครับ แบบนี้จะไวเนี่ยพลิกปั๊บอันนี้เฮ็ดซ้ายมั้งครับ จริงๆเฮ็ดไวกว่านี้นะครับเนาะ ครับมันหลุดครับอันนี้ก่อนนี้มันหลุดแสดงว่าเขาเฮ็ดผิดเอาไหม เห็นหลุดเห็นเลย นะครับนี่บางทีเขากับมึงบดีด่างมันน้อยครับ2 เส้น 5เสียบเข้าไปครับเนี่ย อันนี้เฮ็ดแบบซาๆนะครับเนาะ ปกติกะคล่องแล้วก็ไวครับ นี่ครับ พยายามเสียบเข้าไปนะครับมันหูมันเสียบไม่ยากครับอย่าเอาหลายนะครับเอาสมจะเอาให้หลายนี่ครับเนี่ย เจ้าหนาไปนี่ก็เลยครับเนี่ยเจ้าหลายก็เลยครับแต่เขาเอาแค่เอาสมมติแบงเอาคำนี้ซ้ำนี่ครับดึงถอยมาเลยครับดึงถอยมากับ มุดมันลงเลยนี่แบบนี้ เฮ็ดคือเก่าครับแบบเก่า ดึงขึ้นมาแล้วก็ เห็นครับเป็นซ่องนี่ซ่องนี่ ตาสุดท้ายของมันเนี่ย แล้วก็ ตัวนี้มาเกาะปั๊บลูกค่อยๆเลื่อนขึ้นไปใส่ แล้วก็ดึงหน้าไว้หน่อยครับแล้วก็ปีนขึ้นมาจะเห็นซ่องครับ เอามือบิดไปสองข้างครับ มันก็ล็อกลูกด่างไว้ แล้วก็เสียบเข้าไปครับ ซี่ครับเฮ็ดจังซี่ไปเรื่อยๆ การเฮ็ดของมันจะไวมากนะครับเห็นไหมพอเขาซอกไปปั๊บเนี่ยสอดที่หูหน่อยครับปึ๊บนี่ เขาก็เลือกเลยครับว่าเขาจะเอาลายมาเลยซ้ำนี่กาเอาครับด่างหน่อย แค่น้อยขาดนะครับไม่ต้องไปพิธีไปทานมันมากว่าตอนเด็ดใส่ เอาลูกนักลูกเบาก็แล้วแต่เขาสิเอาครับเอาลูกนักเขากะว่าต้องยิบหลายยิบแค่น้อยไง ตานี่ครับ นี่ครับเป็นจังซี่ เดี๋ยวต่อไปก็สิ ยิบขาวบนในเมืองแบบง่ายๆครับเฮ็ดแบบผมเฮ็ดบ่ยากครับเฮ็ดแบบง่ายๆเฮ็ดได้ใส่ไว้ คือมือนึงให้มันแล้วไปเลยครับนี่ทั้งยิบทั้งอันนี้แล้วหมดได้ใส่มือแรงเลย ด่าง2 เส้น 5นี่ครับ2 เส้นก็ได้ครับ เฮ็ดจังซี่มันจะไวนะครับสวดเข้าไปปั๊บว่า คันอยากได้ลูกเบาๆเขาก็เอาหลายๆครับอยากได้ลูกนะเขาก็เอาหน่อยๆแค่นี้เองครับ บ่ต้องไปนับทีละตาครับโอ้เสียเวลาครับสอดทีละตาเสียเวลามากๆเลย แบบนี้จะไวครับเห็นปะการเวลาเร็วมันก็จะไวครับนี่ แต่ต้องเยอะครับเนาะ นะครับ การเฮ็ดไว้ก็สอดสอดสอด ปึ๊บสิ ปั๊บสิครับก็ สอดเข้าไปครับนี่แต่ตรงนี้นะครับปึ๊บ ตอนนี้เขาเอาแบงปั๊บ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 ดึงออกมาปึ๊บนี่เห็นไหมครับเฮ็ดไว้ครับนี่เห็นปะดึงมา น่าเห็นไหมครับก็เห็นตานี่ละ แบบนี้ครับเนาะเดี๋ยวจะสอน ตอนเฮ็ดข่าวให้ตัวนี้แล้วก่อนนะครับเนาะ